ไงสวัสดีกันด้วยนะทุกคน และผมเป็นสมาชิกของทีมจัดการผลิตภัณฑ์ของ IFM Solution และความรับผิดชอบของผมคือการเชื่อมต่อชุดซอฟต์แวร์ moneo IoT ก็โดยพื้นฐานแล้วการรับข้อมูลใน moneo แล้วก็ทำบางอย่างกับข้อมูลนั้นสร้าง value หรือตรวจสอบบางอย่าง จากนั้นจะดึงข้อมูลออกมาอีกครั้งและส่งต่อไปยังระบบของบุคคลที่ 3 ประมาณนั้นแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย วันนี้เราอยากจะโชว์ให้พวกคุณได้ดูว่าการเชื่อมต่อ moneo กับ AWS IoT Core Service ในคลาวด์มันง่ายแค่ไหน โอเคก่อนอื่นเลย ผมแค่อยากจะให้เห็นภาพรวมคร่าวๆ ของโครงสร้างระบบที่สมบูรณ์ และต้องการทราบว่าเราต้องการเรียนรู้สิ่งใดในวันนี้ ตอนนี้ในภาพเราก็มีอุปกรณ์หรือเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเราไว้อยู่แล้ว ใช่แล้วนี่คือการจัดการอุปกรณ์และทำให้สตรีมข้อมูลพร้อมใช้งานใน moneo จากนั้นเราต้องการส่งต่อข้อมูลโดยตรงไปยังบริการหลักของ AWS IoT บนคลาวด์ การที่จะทำแบบนั้นตั้งแต่เวอร์ชัน 1.9 เรามีแอปพลิเคชันใหม่ เพิ่มเข้ามาเรียกว่า Edge Connect และแสดงอยู่นี้ที่มุมล่างขวา ถ้าคุณกดเข้าไป คุณจะเห็น topology ที่ผู้ใช้กำหนดเองส่วนบุคคลของแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่แถบด้านซ้าย และวันนี้เราต้องการเน้นไปที่เซ็นเซอร์นี้ในแท้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ และเราต้องการส่งต่อสตรีมข้อมูลการวัดผลไปยัง AWS IoT Core ก่อนอื่น เราต้องเชื่อมต่อกับบริการนั้นในคลาวด์ และในกรณีนั้น ด้วยบริการ AWS IoT Core เราต้องป้อนข้อมูลประจำตัวบางส่วน เพื่อให้ได้รับอนุญาตและมีสิทธิ์ในการเชื่อมต่อกับบริการนั้นจริง ๆ ในการทำเช่นนั้น เราเพียงแค่กดปุ่มเพิ่มเป้าหมายใหม่เลือก AWS IoT Core จากรายการ กดเลือก แล้วหลังจากนั้นเราจะต้องระบุข้อมูล 2-3 รายการ ก่อนอื่นเราสามารถระบุชื่อที่ผู้ใช้กำหนดเองสำหรับการเชื่อมต่อนั้น จากนั้นระบุจุดสิ้นสุดของบริการในอินเทอร์เน็ต พอร์ต TCP ของบริการนั้น คีย์การเข้าถึง จากนั้นคีย์การเข้าถึงแบบลับด้วย จากนั้นคุณต้องป้อนรหัสภูมิภาคที่ Host Server AWS IoT แล้วคุณต้องระบุใบรับรองด้วย ข้อมูลทั้งหมดนั้นจัดทำโดย AWS และเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการบริการ IoT Core ในระบบคลาวด์ หลังจากป้อนข้อมูลนี้แล้ว เราได้เตรียมพร้อมไว้ให้คุณแล้ว moneo พยายามเชื่อมต่อกับบริการนั้น และดูหรือพยายามหาว่าข้อมูลและข้อมูลรับรองนั้นถูกต้องหรือไม่ ในกรณีนี้ตรวจสอบจริง ดังนั้นจึงผ่านการตรวจสอบแล้ว และเรามีสิทธิ์อย่างถูกต้องเข้าถึงบริการนั้น ในขั้นตอนสุดท้ายเราเพียงแค่ไปที่การจัดการข้อมูล เลื่อนลงมาและเลือกไปที่ Value ที่เราได้เน้นไว้ ในกรณีนี้คือค่าอุณหภูมิ และเราเพียงแค่เปิดใช้งานสตรีมข้อมูลที่นี่ และเราก็มาตรงนี้เพื่อไปยังระบบคลาวด์ของบริการ AWS IoT Core และสุดท้ายนี้เราสามารถพูดได้เลยว่า ให้เราถ่ายโอนค่า value ทุกๆ 60 วินาที เพื่อบันทึกปริมาณข้อมูลที่จัดเก็บไว้ในคลาวด์ กดตกลง แค่นั้นเลย ตอนนี้ ข้อมูลก็ไหลไปยัง AWS IoT Core แล้ว จากนั้นคุณก็สามารถใช้งานข้อมูลนั้นในบริการโฮสต์และแอปพลิเคชัน AWS ของคุณได้ นั่นแหละคือทั้งหมดแล้ว ทุกอย่างมันง่ายมาก คุณไม่จำเป็นต้องมีความสามารถด้านการเขียนโปรแกรมใดๆ เพียงแค่สร้างการเชื่อมต่อนั้น และทุกคนในทีมของคุณก็สามารถทำได้ โดยไม่ต้องมีความรู้เพิ่มเติม เพียงแค่ให้ข้อมูลประจำตัวแล้วเปิดใช้งานสตรีม แค่นั้นเอง ขอบคุณทุกคนมาก ที่มาร่วมกันในวันนี้และขอให้เป็นวันที่ดี เจอกันใหม่และลาก่อน